แต่ที่มันไม่พอมันวิ่ง ไม่ได้
อ๋อครับ
ขออีกรอบนะพี่ต่อนะ เอาใหม่เลยใช่ไหม
ได้สิครับพี่
โอ้ยขอบคุณมาก
สับไปแล้วเหรอ
ยินดีอยู่แล้ว
เอาแล้วเหรอเอาแล้วมาแล้วเหรอเอายัง
นะ
เหนื่อยเดี๋ยว
โอเคหายใจลึกๆหายใจลึก
หายใจลึก
อะไรเลิก
อ่าพี่ต่อค่ะวัน
อย่าเป็นลมนะ
ๆอย่าเป็นลมนะแก่แล้วนะชราแล้ว
นี้มาร่วมงานห้า มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ๆครับ
อ่ะ Jett Fitness ครับพี่ต่อครับ
เสมือน anniversary แต่ว่าไม่ได้ครบปี แต่ว่าเป็นแบบว่าครบ
เออ
50 คลับฮะ
อืม
ใช่เป็นคลับที่ 50 แล้วก็พอเป็น อันที่ 50 พอดีแล้วก็จะเป็นคลับพิเศษ เพราะว่าเป็น Gen Black อันแรกที่ 24 ชั่วโมงครับ
โอ้
แล้วก็ในห้างแลนด์มาร์คใหม่ของประเทศเรา ด้วย
One Bangkok ด้วย
ครับ
เหมาะสำหรับคนออกกำลังกายแบบตลอดเวลา
ตรงกับกา
ไม่ใช่เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายแต่ manage เวลาไม่ได้
<laughs> อ่า
ก็คือมาเวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวกครับ
เออเออเออ
เพราะว่า 24 ชั่วโมงเนาะ
อืม
ใช่
คือความสะดวกสบายที่นี่ก็อยู่ใจกลางเมืองด้วย
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ได้ partner ใหม่ครับ เป็นข้างๆข้างหลังพี่ๆก็จะเป็นทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นเพื่อสุขภาพหมดเลย
อืม
ก็มีความเป็น one stop service ประมาณหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย ก็ มาที่นี่ก็จบ
อืมอย่างอุปกรณ์ออกกำลัง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยว่ามัน
กายอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเขาแบบว่าจะมีครบมีอะไรหรือเปล่า
ครบเลยครับ แล้วก็มีหลายประเภทด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบอุปกรณ์ทางพวก weight training หรือว่าพวกเป็นคลาสต่างๆ
อ่า
แล้วก็เป็นแบบคือเดี๋ยวนี้ผมว่าออกกำลังกายมันค่อนข้าง adapt ไปเยอะมากแล้วครับ มันมีความสนุก
อืม
มันมีความเป็นแบบคล้ายๆเกม แล้วที่นี่ก็พี่ๆ PT ต่างๆ ก็ได้รับการันตีจากทั้งเมืองนอกอะไรอย่างนี้มาด้วย
เออ
ส่วนตัวนี้คือพี่ต่อก็คือชื่นชอบการออกกำลังกายอยู่แล้ว
เราจะพี่ต่อ
คือตอนแรกเราก็ออกด้วยหน้าที่แหละ
อ่า อ่า
แต่ว่า <laughs> เอาจริงๆสุดท้ายใครที่ออกกำลังกายจะเข้าใจว่ามันติด
อืม
มันก็จะเสพติดประมาณหนึ่ง
ครับ
อืม
มีทริคหรือแบบเคล็ดลับในการออกกำลังกายยังไงไหมครับ
ผมว่าดีที่สุดคืออย่ากดดัน
เออ
คือ ส่วนใหญ่คนชอบกดดันว่าแบบออกกำลังกายเช่นแบบต้องผอมเงี้ย
เออ
คือผมว่าสุดท้ายแล้ว beauty standard มันไม่ควรมานั่งกำหนดว่ากล้ามใหญ่คือดี กล้ามเล็กคือไม่ดี สุดท้ายคือกล้ามที่เหมาะกับคุณนั่นแหละดี
เออ
ใช่ครับ
แล้วครับของตัวพี่ต่อตอนนี้มีหรือยังครับซิกแพคเอ็กแพคแพคอะไร
ก็ยัง beginner อยู่ครับก็ต้องแบบค่อยๆสร้างไป
อ๋อ
ใครที่เคยเห็นก็ขอโทษด้วย ผมจะพยายามทำให้ดีขึ้น
เออ
มันจะกลับมาให้เห็นอีกรอบไหมครับพี่ต่อ
ก็จะกลับมาให้เห็นตั้งเป้าไว้ไหมพี่ต่อว่า
ไม่เคยหายไป
เอ้ย
อ่าแต่แค่ไม่ได้โชว์
ใช่ จริง
ไม่ได้โชว์เลยไม่เห็น
พูดจริงว่ามันเท่าเดิมตลอดครับ
อ๋อ
เออเป็นเพราะละ
เออไม่เห็นไงพี่ต่อก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ๊ะตอนนี้มันยังไง
เออ
ส่วนใหญ่เน้น โชว์ในการแสดงเท่านั้นนะ
<laughs> เราจะได้เห็นร่างทอง
เออ
อะไรนะครับ
นี่เป็นการแสดงอยู่นะ
1 ใน 100ก็เห็นแล้วไง
โอ้
เออ
ย
เดี๋ยวมีอีก มีเยอะกว่านี้อีก ครับ
ครับ
อ่ะฝากอ่ะพี่ต่อฝากหน่อยค่ะ
ฝากหน่อยครับ
ก็ขอฝากด้วยนะครับผม Jett Fitness วันนี้ก็สาขาที่ 50 แล้วกำลัง road to สาขาที่ 100 นะครับ ก็
โอ้
พิเศษสุดๆ สาขานี้นะครับ เป็น Black ที่แรกที่ 24 ชั่วโมง ใครก็ สนใจหรือรักในการออกกำลังกายก็เชิญมาเป็น Family กับ Jett ได้ครับ
อืม
ฮะ
อ่ะต่อ
ของเรา
ละครของเรา
ว้าว
ละครของเราครับ
ชื่อถูกชื่นชมม กภาพสวย
สวยมาก feedback ดีมาก
เออ
กราบขอบพระคุณ
ครับ
ทุกคนทั้งคนดูและทีมงานที่ทำให้มันออกมาดีครับ ไม่กล้าชมตัวเองเลยชมรอบๆดีกว่า
เออ
อ่าเรียกว่า EP ก็คือเรตติ้งพุ่งทุก EP เลย
เรตติ้ง
ก็ จริงๆผมไม่ทราบเรตติ้งอ่ะจริงๆแต่ว่าก็ถ้ามันขึ้นก็ดีใจครับจริงๆแค่มีก็ดีใจแล้ว
อืม
อืม
ครับ
นอกจากเรตติ้งยังมีแฮชแท็กติด top
ติดเทรนติด
ติด X ด้วยนะ
X ตลอดเลย
เอออันนี้ก็ดีใจครับอันนี้เห็นจริงอันนี้เห็นทุก
เออ อ่า
EP เลย ก็ขอบคุณฮะขอบคุณจริงๆ
เราแสดงว่าเราเข้าไปเช็ค feedback ตลอด
จริงๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีทีมออนไลน์ด้วยของ company เราที่แบบว่าคอยดูให้อะไรเงี้ยหรือบางครั้ง
อืม
ยุ่งมากๆดูไม่ทันเขาก็จะ cap คอยส่งมา forward มาให้ดูอะไรเงี้ย
คอมเมนต์มันทัดใจเราอะไรไงบ้างไหมต่อเวลาอ่านแล้วเออ
ผม
เขามา ฟังนะ
ผมดีใจมากกว่าคือตอนแรกมันมีความแบบ โรแมนติกที่มันเป็น slow burn แบบเนี้ยครับ
อืม
จริงๆมัน พูดตรงๆเลยมันติดยาก
อืมอืมอืม
แต่จังหวะที่พอมันติดได้ปั๊บเราแบบ เราดันเลือกมาตั้งแต่แรกว่าเราจะมาทางนี้กันอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันอาจจะต้องใจเย็นๆหน่อยแบบว่าคงไม่ได้มีอะไรแบบว้าวตั้งแต่ EP แรกแต่มันจะแบบค่อยๆไหม้ค่อยๆไหม้ไป
ค่อยๆไหม้
มันคือ slow burn นะครับหมายถึงความรู้สึกมันจะค่อยๆ
เออ
อ่าค่อยๆค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆ
ไหม้ไปในใจอะไรอย่างงี้ ใช่
อืม
อืมถูกไหม
ครับ
เออแสดงว่าจากนี้มันจะต้องแบบพีคอะไรไป
ใช่อันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าใครที่รอความเข้มข้นอยู่อ่ะคือตอนนี้มันได้เวลาติดเทอร์โบแล้ว
อ่า
เออ
มันถึงขยักที่มันจะเริ่มเป็นความเข้มข้นในแบบที่ ปูพื้นฐานด้วยโรแมนติกนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวความเข้มข้นมันจะแบบทวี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 ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ความท้าทายของเราอะไรมัน
เออมันยังไงต่อ
ยากสุดที่ต่อ
เอาจริงผมว่าแค่ character ผมก็ท้าทายแล้วนะเพราะผมไม่เคยเล่นทางนี้มาก่อนแล้ววันนี้การที่มันแบบประสบความสำเร็จระดับหนึ่งอะฮะก็ถือว่าภูมิใจแล้วก็
เออ
ขอบคุณดีใจที่คนแบบรู้สึกว่า เขา enjoy กับผลงานแล้วสุดท้ายผมพูดตั้งแต่ผมโปรโมทแล้วว่า1 ใน 100อ่ะ ผมอยากสร้างรอยยิ้ม
อืม
อย่างน้อยที่สุดถ้าวันอาทิตย์หนึ่งคุณเครียดอ่ะขอให้วันพุธพฤหัสคุณได้ยิ้มกับเรา ซึ่งวันนี้ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
ก็เลยรู้สึก พอใจครับพอใจ
ที่เราบอกว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเรียกว่าหายเหนื่อยเลยไหมคะสำหรับละครเรื่องนี้
สุดท้ายคนทำงานทุกวันอย่างเรามันไม่หายเหนื่อยหรอกครับ
<laughs> ยังมีงานอื่น
พรุ่งนี้ก็ต้องทำงานอีกมะรืนก็ต้องทำงานอีก
เออ
แต่ว่าเวลามางานแล้วแบบมี ครอบครัวเรามาหาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึก
อืม
หายเหนื่อยขึ้นพร้อมไปงานต่อไป
อ่าเรียกว่าด้อมแฟนคลับเพิ่มขึ้นไหมคะ
เออ เรียกว่าต้องแฟนกับ
คือ เอาจริงๆมันก็ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าด้อมผมอย่างเงี้ยผมก็ส่งตั้งแต่ชุดนักเรียนยันชุดเจ้าสาวมาเยอะแล้วอะ
เออ
อ่า
คือหมายถึงว่าเราผมเลยเรียกว่าครอบครัว
อืม
มันเหมือนกับเราส่งเขาเปลี่ยนสถานะไปเรื่อย
แฟนคลับเขาก็รอส่งเราด้วย
ๆฮะ
ก็เริ่มแบบส่งกันไปเรื่อย
<laughs> เออเราก็ตั้งแต่ชุดนักเรียน
เออ
ๆเออตั้งแต่โอ้โห
ใช่สิ
เออ
จะว่าผมแก่เหรอ
เออ
<laughs> ยังหรอกนะ
เออ
ยังใช้คำนี้กับผมไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ยอมแก่ง่ายๆ
แล้วมีแล้ว แล้วมีตั้งชื่อด้อมหรือยังคะเห็นบอกว่าอืม
ชื่อด้อมยังเออเออ มีไหมพี่ต่อ
เอาจริงผมไม่เคยตั้งเลยอะ
อ่า
อืมคิดไว้ไหมพี่ต่อ
คิดเออไว้ไหม
ไม่ได้คิดด้วยอ่ะผมอาจจะดูแหวกนะแต่ผมรู้สึกว่า ก็เขาเป็นยังไงก็ให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าวันหนึ่งคิดออกก็จะบอกแล้วกัน
อ่
เออ
แต่ยังไม่เคยคิดครับ
า
พูดถึงเรื่องงานเห็นบอกว่างานเยอะพี่ต่องานเยอะมาก
ก็เยอะครับ
มันเยอะแค่ไหน
ก็เราก็เจอกันเรื่อยๆนะช่วงนี้ใช่ไหม
เออใช่
ก็ประมาณ
อ่ะทุกอาทิตย์
ใช่ก็พอมีครับจริงๆมันก็เยอะได้กว่านี้ครับผมยังรับได้อยู่
อืม
ผมพร้อมรับอยู่นะฮะฝากพี่ๆสื่อกระจายสารนี้ด้วยครับผมพร้อมรับงานสุด
มีอะไรที่เราอยากทำอีกไหมพี่ต่อเพราะว่าเราทำหลายอย่างมาก
เอออยาก challenge หรืออะไรอีกไหมที่ยังไม่ได้ทำ
ๆ
มีไหมพี่ต่อโหนสลิงเหรอครับ
สลิงไปแล้วเยอะด้วย
เออเราหมดแล้วไง
หมดแล้วเนาะ
งานฝั่งแสดงหรืองานอะไรครับ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยแสดงด้วยพรีเซนเตอร์ร้องเพลงคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ต
ร้องเพลงไหมพี่ต่อ
ก็ร้องแค่ไม่ทำเพลงผมร้องเพลงแต่ผมแค่ไม่ทำเพลง
เดี่ยว อ๋อเหรอเอออยากทำไหมล่ะ
เอออยากทำไหม
อยากกลับมาทำไหม
อยากทำไหม
มีซิงเกิลเป็นของตัวเองไหม
ก็ทำได้อย่างหนึ่งในร้อยอย่างเงี้ยฮะก็ทำกับพี่หนึ่ง ก็อย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าทำเพลงตัวเองแอบรู้สึกว่า ให้น้องๆที่ถนัดกว่าเรา
อืม
ก่อนดีกว่า
หรือว่าต้องกลับมาเต้นหลายๆคนอยากเห็นพี่ต่อกลับมาเต้นอีกรอบ
เอออยากเต้นเออ
step การเต้นของพี่ต่อ
สเต็ป
ไม่เหมือนโดนบูลลี่เลยวันเนี้ย
เอ้ย
ก็จริงๆมันเต้นได้อยู่แต่ว่า
เออ
คือยอมรับว่าเราอาจจะไม่ได้แบบจอยในด้านนี้ขนาดนั้นเอาพูดตรงๆพูดตรงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม เราเน้นการแสดงเนาะ
การแสดง
จริงผมอยากเป็น
พุ่งกับ
การแสดงเราก็ยังกระท่อนกระแท่นขนาดนี้ให้เราแข็งแรงด้านนี้ก่อนเนาะ
เออ
พุ่มกับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำ
เบื้องหลังมาไหมเบื้องหลังจะมาไหมพี่ต่อ
เออเบื้องหลังผู้จับผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยตอบมีไว้ไหมไปขนาด
สักเรื่องไหมอะไรเงี้ยซีรีส์เลย
เออเรื่องเยอะ
กลัว ผมพูดจริงผมกำกับใครไม่ได้หรอก
<laughs> ทำไม
เฮ้ย
จริง
ยังไม่ลองเลย
มีผมเคยถูกชวนหลายรอบแล้ว
เออ
ให้ไปกำกับ แต่ผมพูดจริงว่าผมจะตอบเขาเสมอว่าคนอย่างผมกำกับไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าอะไรทำไม
เพราะว่าอะไรเออพี่ต่อมัน
คือผมรู้สึกว่าผู้กำกับในแบบที่เรารู้สึกว่าเราอยากเจอมันก็จะเป็นผู้กำกับที่เราอยากเป็นอ่ะ
อืม
ซึ่งเวลาเราทำงานเราไม่ได้ใจเย็นได้ขนาดนั้นหรอก
อ่า
แล้ว เรามีแค่เซนส์การมองภาพรวม แต่ว่า <laughs> ยังเลยยังไม่ถึงเวลาครับรอผมแบบทำแสดงไม่ไหวก่อนแล้วกันเดี๋ยวอาจจะค่อยว่ากันฮะ
จะไปแบบ
อนาคตไม่แน่นอนเนาะ
อนาคตเนาะ
<laughs>
ถ้ามีโอกาสอะถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
เราอยากจะแบบว่าด้านไหนกำกับด้านไหนแบบ สักหนึ่งผลงานของเรา
จริงๆด้านที่ผมสนใจมันไม่ใช่ด้านบันเทิงไปแล้วอะครับ ใช่
ว่าอยู่นี้มานานใช่ไหม
หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าเวนี้ผม relax กับมันแล้วในแง่ว่าผมยังคงโลดแล่นอยู่
อ่า
แล้วผมยังไม่ถึงฝันผมเลยไม่รู้จะหาฝันใหม่ทำไม
อืม
เรายังคงเป็นแบบเด็กที่วิ่งตามฝันอยู่เลยเรายังไปไม่ถึงไหนครึ่งทางหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ
เออ
อ่า
แต่ว่าด้านอื่นๆเนี้ยมันก็มีอย่างเช่นอย่างตอนช่วงโควิดหรืออะไรต่างๆเวลาเหตุการณ์มันเปลี่ยนมันก็มีอะไรเข้ามาให้เราแบบ สนใจมากขึ้นมากกว่าด้านนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอย่างที่บอกเรายังไม่ถึงฝันจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรพี่ต่อจริงๆแล้วที่เราอยากจะให้แบบว่าเฮ้ยมันคือฝันของเราที่เราแบบอยากให้ถึง
ยังไม่
เอาจริงเราก็อยากเป็นนักแสดงที่เราไปได้ไกล มากๆๆๆๆเลยครับ
อืม
แต่ณวันนี้เราก็ยังรู้สึกว่าแบบเราก็ยังไม่ถึงไหนอ่ะเราก็ยังคงแบบต๊อแตะต๊อแตะตามพี่ๆเขาอยู่อะไรเงี้ยใช่
อืม
ครับ
เรียนรู้ความถ่อมตัว
มันมีบทบาท ในอันไหนพี่ต่อที่แบบจะ challenge อะไรตัวเราไหมครับวันนี้หรือว่าเราเล่นมาได้หมดแล้วทุกบทบาท มันยังมีไหมครับ
จริงๆคือผมแค่เล่นมาเยอะแหละแต่มันก็ยังไม่ได้ทุกบทหรอกครับ
อืม
อืม
ผมว่าผมก็ยังตามหาต่อไปว่าบทอะไรที่มันแบบ challenge เราไปเรื่อยๆครับอย่างการุญยฆาตที่จะมาต่อ1
อืม
ใน 100ครับ
อ๋อ เราจะ
ก็ challenge สุดๆเหมือนกันนะ
เออ
แต่เดี๋ยวรอ1 ใน 100จบเรามาว่ากันอันนั้น
เออ
ใช่อันนี้ต้อง1 ใน
ทำ
100ก่อน
แผนปีหน้า
นะแฟนปีหน้าเลยพี่ต่อ
ละครมันยังมาเรื่อยๆอยู่ไหมพี่ต่อ
คุยอยู่ครับ
แสดงว่ามาเรื่อย
มี
ปีหน้ามีสิทธิ์ไม่มีแล้วกัน
ๆโอ้
แต่ว่าคุยไปแล้ว ผมชอบมีละครปีเว้นปีพี่
เออ
ครับ
อันนั้นเราทำอะไรปีต่อมาเราทำอะไรถ้าไม่มีละคร
ปีเว้นปีก็ plan ไว้ไหมมี plan ไหมต่อ
เออแผนไว้ไหม
ปีหนึ่งถ่ายปีหนึ่งออกไง
อ๋อ
อ๋อ
มันก็เลยออกไม่ทัน <laughs> คือ
ปีหน้าน่าจะถ่าย
เออเข้าใจ
ผมไม่ใช่แบบพี่ๆนักแสดงช่องที่แบบว่า
รับสามเรื่องสอง
เออได้นะสองสามเรื่อง
ผมอาจจะไม่เก่งเท่า ผมทำได้แค่ทีละเรื่องมันก็เลยทำให้แบบรอหน่อยนะเราตั้งใจทำอยู่แต่ตั้งใจแน่
เออ
แค่การดูภาพ
กรุณาคาดปลายปีนี้แหละครับ
อ๋อ
ก็จะได้เห็นพี่ต่ออยู่
เออ
แล้ว
เจอกันยาวๆ
ทั้งปีของปีหน้าเราจะได้เห็นอะไรของพี่ต่อ
นอกจากหรือว่ายัง
นอกจากเออ
เออนอกจาก
ฝึก
ละคร
เดี๋ยวถึงตอนนั้นรู้เลยครับ
เออ
ตอนนี้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
นี่ก็ไม่รู้
แต่ว่าถ้าใครอยากเห็นแบบไม่เบื่อไปตามโซเชียลของ tnple.connect ได้
เออ
เออ
อันนี้ไม่หายจริงคือจะพยายามหาทุกวิถีทางพยายามทำอะไรออกมาให้ทุกคน เห็นแน่นอนฮะ
เออ จ้ะ โอเคไหมโอเค ขอบคุณพี่ต่อค่ะ
อ่าใคร